มันปู เอาข้าวเหนียวตุ้ยโอ้โห พี่น้องเอ้ย โอ้โหเหลืองอุยหุยโอ้ ผักจับจังหน่อยเอ้า ข้างกับหัวใส่ตะเกียบบ่คือครับ บ่ไหวบ่ไหว เรา test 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะฮะ ลองทดสอบเสียงนะครับคือเก่าครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ทุกคนครับนะครับมาพบกับบ่าวยูรคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะครับกับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับอยู่หลังห้องครับตอนนี้เนาะเดี๋ยว มื้อนี้นะครับขึ้นจากตำซั่วนะครับตำซั่ว อันนี้ซื้อมานะครับซื้อมาอันนี้บ่ได้เฮ็ดเอานะครับอันนี้ ตำซั่วนะครับแล้วก็มีไก่ หนังไก่นะครับหนังไก่ปิ้งแล้วก็หมูปิ้งไม้นึงนะครับแล้วก็มี ผักบุ้งนะครับประมาณ 5-6 ต้นนี่แหละครับ นะครับครับมานะครับมากินข้าวเช้านำกันครับประมาณ 7-8 โมงเช้าครับนะครับแล้วก็มีข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียว2ห่อครับผม แล้วก็มี ข้าวเจ้าครับข้าวเจ้าข้าวสวยนะครับบ่สวยเลยล่ะ <laughs> หุงแต่เมื่อคืนนี่ครับพี่น้องครับนะครับมาครับมากินตำซั่วแซ่บแซ่บแซ่บดาน้ำกันครับพี่น้อง วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ ใส่ เครื่องมือนะครับในการ ลงมือซัดในเช้านี้ครับก็คือตะเกียบครับผมนะฮะนำมาลองแต่กินตะเกียบเบิ้งนะครับว่ามันติด เป็นลักษณะใดนะครับ มาครับมานะครับโอ้กินตำบักหุ่งใส่ตะเกียบพี่น้องเอ้ย <laughs> ผมก็เคยพอนี่แหละมา <laughs> ใส่หยังกัดลองเบิ้งครับว่ามันสิแซ่บบ่นะมานะครับ โอ้เนี่ยไม่แตกบ้านกินกันไรเนาะ ถึงใจขนาดพี่น้องเอ้ย เผ็ดเผ็ดเผ็ด นะครับ ปูม้าครับผมเอ้ยปูม้าครับ <laughs> ขาหนึ่งขาหนึ่ง โอ้ เนื้อแน่นครับ เนื้อแน่นหวานนะครับ แต่เช้าๆนี่ปูม้าสดๆใหม่ๆครับหวานนะครับเนาะ มา หนังไก่ย่างครับ ข้างหัว ขอติดมือ มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อนะครับ กระดองครับกระดองปูม้าครับมีไข่ครับไข่เหลือง นี่ปลาแดกครับ ปลาแดกเป็นต้นเลยพี่น้อง ปลาแดกเป็นต้นเลยนะครับ จัดไปครับเต็มเต็ม แซ่บแซ่บอีหลีครับผม เป็นลักษณะนี้ว่าผักบุ้ง <coughs> ปูม้าครับ บ่ถนัดปานใดครับกินตำซั่วนี่ ใส่ตะเกียบบ่คือครับ บ่ไหวบ่ไหว ใส่มือเดี๋ยวว่าพี่น้อง <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้บ่เอ้ยบ่ถึงที่ถึงห้องมาขนาดนี้พี่น้องเอ้ยบ่ต้องใส่ตะเกียบ นี่ครับเต็มเต็ม หมูปิ้ง ปาด แซ่บเบิดเมือง หวาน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 อีหลีพี่น้อง นะครับมันปูครับ มันปูมีบ่หลายดอก มีบ่หลาย <laughs> แต่ว่าเขาจำ เหลืองอุ้ยหุ้ยไปเลยน่ารัก มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาแซ่บมากัน บาดนี้ มันปูพี่น้อง ข้าวเหนียวจักเลยกันนะ เห็ดมันปูไป โอ้เห็ดพี่น้องเอ้ยมัน นะครับ มันปู เอาข้าวเหนียวตัวอีกบ่หูย พี่น้องเอ้ย กลัวโอ้เหลืองอุ้ยหุยโอ้ ผักจับจังหน่อยเอ้า ข้างกับหัว เอาละครับถ้าเกิด ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกับบ่าวยูรนำเด้อโอ้ยลิ้นพันกัน นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็อย่าลืม ทาง แฟนเพจ Facebook นะครับแฟนเพจกับบ่าวยูรคนเดิมนะครับแล้วก็ผ่านเพจ Facebook โอ้ยลิ้นพันกัน พอไหมโอกาสหน้านะครับเนาะ มื้อนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินให้เบิดเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ